900 ทองที่ทรงคุณค่าลูกแกลูจูลูกแกลูจา มา สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้อยู่ช่อง flintzaghi Channel วันนี้ครับผมมีภารกิจเช่นเคยครับเหมือนที่แล้ว ผมมีภารกิจจากคุณมินนะครับนี่เป้าหมายก็เหมือนกันเลยนะแพ็ค MSN นะครับนี่แต่ว่าเขายังไม่เปิดนะเขาเปิดแค่รอบเดียวครับเป้าหมายของเขาคือเมสซี่ครับแล้วก็เนย์มาร์จูเนียร์ ซึ่งทองก็มีอยู่ 9,800 ทองครับก็เปิดได้ประมาณ9รอบครับ9รอบก็เยอะอยู่นะก็น่าจะได้มานะครับ90 รอบสำหรับแพ็ค MSN มาครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับรอบที่แล้วผมเปิดก็ได้เมสซี่มาตัวนึงนะ เดี๋ยวผมจะได้ให้มีเมสซี่อีกรอบหนึ่งมาครับ cancel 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 1 2 3ครับไปแล้ว รวดเร็วทันใจ โหรอบแรกก็เกลือแล้วครับ ถือว่ารวมผมหมดแล้วจริงๆ แต่ว่ารวมผมก็ดีมากเลยนะ เปิด900ได้เมสซี่อ่ะตอนนั้นอ่ะ โคมัน มาไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะมา เฮ้ย มา 2 3ครับ รอบที่2ครับ2จาก9ต้องได้มาแหละ1 2 3 4 5ไปครับ ต้องได้ครับต้องได้ ผมไม่ได้จริงๆอ่ะ คือมันเกลือน่าจริงอ่ะ2รอบมาก็เกลือแล้วอะ เริ่มเป็นลางแล้วมันเริ่มเป็นลางไม่ดีแล้วเนี่ย ทำไงครับ ชิลู แพ้ยังไม่ได้นะ มาสูตรผมครับผมมีสูตรเหมือนกัน คอยเมสซี่ครับกด1กด2กด3ครับเลื่อนดูค่าพลังดู skill ออกไปครับ900 1 2 3แล้วกด1 2 3สูตรนี้ผมได้มาหลายรอบแล้ว ต้องได้มาแหละ ต้องได้มาแหละ ไม่ได้ครับ เฮ้ยแต่มีโอกาสได้อยู่แล้วเปลี่ยนสีครับปุ๊บไม่ได้ โอ้โหมันเกลือไหม ไอ้ดีนี่ ทำไมผมเปิดไม่ได้เลยหรือว่าดวงผมไปแล้ว ดวงผมว่าน่าจะหมดไปแล้ว เปิดเล่นกันนะครับเปิดล้างเกลือ เปิดล้างเกลือกัน เปิดล้างเกลือ ล้างเกลือเสร็จเปิดแล้ว1 2 3 4 5แล้วก็900 1 2 3 4ครับ5ลุยครับ โอ้โห ทำไมดีวะ เฮ้ยสีเขียวเว้ยไฮไลท์ แต่มันไม่ได้อะ เปิดมา4 รอบแล้วทำไงดีครับ โอ้โห โอ้ ดวงผมหมดแล้วอ่ะ แต่มันต้องได้สักตัวป่ะเมียง 9,000 ทอง 90 รอบแต่เหลือ 5,200 ทองครับก็เปิดได้อยู่6 รอบ มา แต่จุดโทษล้างเกินมันไม่ไหวว่ะเปิดละ4 รอบแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ กินข้าวแล้วเสร็จแล้วดวงกำลังมาครับ ดวงกำลังขึ้นเลย ดวงกำลังเข้าตัวอยู่ ดวงกำลังเข้าตัว เนี่ย มาครับรอบนี้ผมว่าผมต้องได้สักตัวหนึ่งสักตัวต้องมา MSN 2 3 3 สหาย3 วิ 1 2 3 ไป โอ้โห มันเกินวะ ในดวงผมหายไหมครับแต่นั่นแหละ แต่ ไฮไลท์ป่ะ โอ้ มันดำปีเอ้ย ไม่ได้ เหลือ 5,300 ทองนะครับเหลืออีกประมาณ4 รอบเอ้ยใช่ครับประมาณ4 รอบโอ้โหเมสซี่อันนี้บ้างวะเนมา เนมา เนมา เนมาต้องมา เนมาไม่มาไม่รู้พวกนี้ละ 1 2 3 ไป 900 ทองที่ทรงคุณค่า ไม่มาโอ้โห มันต้องมาสักตัวดี มันเริ่มไม่ใช่แล้วเนี่ย ไฮไลท์แยะ โอ้โห ถ้าไม่มาผมขอโทษนะครับ เพราะว่าดวงผมหมดแล้วจริงๆแต่มันเหลือสีมันทองไงก็มีโอกาสอยู่ครับไม่พูดพร่ำทำเพลง กดแล้ว1 2 3 ไป เมสซี่ เมสซี่ไม่มาโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยสีเหลืองคืออะไรอ่ะ คือมาโอ้โหเนมาเนมา เนมา เนมา เนมาลูกาลจู ลูกาลจาโอ้โหนี่ซัวเรส โอ้โห เฮ้ยแต่ก็ดีโอนี่ได้มาตัวนึงนะ ก็ได้ตัวนี้มาครับแต่ว่าเขาบอกอย่าได้เนมาเมสซี่ แต่ซัวเรสมา คลิปที่แล้วก็ได้ ซัวเรสก็ไม่มาครับโอ้โหได้ซัวเรสตอนนี้ ไม่เป็นไรครับอย่างไรก็ได้ล็อกกันเลยครับ นี่ล็อกก่อนเลยครับ 3,500 ทองครับเปิดได้อีก3 รอบ ลูกแกละจู ลูกแกละจามาเปิดแพ็คอื่นก่อนดีกว่าแก้ทองครับไม่แก้เกลือ แก้ทอง ข้ามเลยครับข้ามเลยครับ มีทิ้งไปหมด ไปทั้งหมด900 ทอง3ไปครับ เมสซี่เมสซี่ เมสซี่ไม่มาเมสซี่ โอ้โห ดวงหมดแล้วจริงๆอ่ะ ไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ย คิดเต้นเส้น เปิดได้อีก2 รอบมา ไม่มีอะไรเสียแล้วครับ อย่าเพิ่งเปิดได้ป่ะมา2 3สูตรชำนาญครับ1 2 3ไปครับ เมสซี่เลียวโนเมสซี่เบอร์10มีเมสซี่เบอร์10มาแล้ว เมสซี่เมสซี่เมสซี่ชี้วนเมสซี่เมสซี่ เมสซี่บอกขอแถมเนย์มาร์ด้วยขอเนย์มาร์แถมด้วย เฮ้ยทำไมมันสีเหลืองวะ อ้าวไม่ใส่ลุงข้างนอกอ่ะ โอ้โหผมก็นึกว่าได้เมสซี่นี่เนย์มาร์จูเนียร์ แต่ไม่เป็นไรครับมันคือหนึ่งในเป้าหมายของเรา แต่ตัวที่โหดที่สุดไม่มาครับ ตัวที่โหดที่สุดในแพ็คก็ยังไม่มา เมสซี่ ได้เนย์มาร์ครับไม่เป็นไรครับได้2ตัวในแพ็คนี้แล้ว แต่ยังไม่คุ้มสักยังไม่คุ้มอ่ะของมันต้องมีครับเมสซี่ เพราะว่าคนอยากได้มากสุดครับเมสซี่เปิดรอบสุดท้ายครับล้างเกลือล้างเกลือล้างเกลือ ล้างเกลือให้สเปนครับ ล้างเกลือล้างเกลือล้างเกลือ เมสซี่ต้องมาเมสซี่ต้องมาเมสซี่ต้องมาเมสซี่เดี๋ยวนะเมสซี่ เมสซี่ ขอร้องขอร้องขอร้อง ขอร้องนะ1 2 3ขอร้องขอร้องขอร้องเมสซี่เมสซี่ เมสซี่ขอร้อง3ตัวเลย โห เมสซี่ไม่มา โอ้ได้ตัวเล็กกับเมสซี่มาไอ้ไม่ตัวเล็กกับเนย์มาร์ ประตูด้วยไฮไลท์โอ้โหอะไรวะ ไม่มาร์คไอแลนด์เนี่ย เหลือ800ทองครับเปิดได้อีกรอบหนึ่งนะได้ดีแม่งเก็บแล้วก็เปิดผมว่ามีโอกาสได้โอ้ลงทีมก่อนครับมาครับผมลงทีมให้ครับ นี่จะทีมก่อนครับ เนย์มาแผนหน้าคู่วะ นี่เนย์มาก็โซเลสอยู่ไหนนี่โซเลสโซเลส นี่ใส่ทีมแล้ว ขาดเมสซี่ครับตัวเดียวโอ้โหไม่เสียดายจริงครับ โหพลาดจริงๆครับดวงผมมีแค่นี้ครับผมตัวเนี่ยผมตัวด้วย
A few moments later.
โหเมื่อกี้ผมเปิดทีละ100ทองครับแต่ผมต้องเปิดไมค์อีกแล้วลืมเปิดไมค์แบบ2รอบไปนะอันนี้รอบ2แล้วเนี่ยผมเปิดไปเหลือ200เนี่ยโอ้มันโคตรเซ็งอ่ะแล้วผมพูดมั่งนานคนเดียวผมเปิด100เดียวเหลือ200ทองเนี่ย ว่าเปิดต่อแล้วครับ ไม่แตกเลยครับ แต่ไม่แตกเลยนะที่ผมเปิดมา โอ้ผมก็ว่ามัน ทำไมมันแปลกๆลืมเปิดไมค์ มาวันสุดท้ายครับ โอ้ยเซ็งว่ะ ดำปีเลยครับทุกคน โอ้ยไมค์ก็ลืมเปิด เมสซี่ก็เปิดไม่ได้800รอบเอ้ย8รอบ โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับกดติดตามช่อง flintzaghi Channel กันนะครับสวัสดีครับ